เอาละครับ สวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DemuttiO Channel กันอีกครั้งนะครับ เชื่อว่า hunter หลายๆคนในตอนนี้น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอเล่นมอนฮันไรส์กันอย่างใจจดใจจ่อเลยสินะครับ ฉะนั้นในระหว่างที่กำลังรอเนี่ย ผมเลยได้ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆที่ hunter อย่างเราๆน่าจะเคยเจอบ่อยๆ แต่อาจจะไม่เข้าใจดีพอนะครับ เพื่อที่พอภาค Rise มาเนี่ย เพื่อนๆทุกคนก็จะได้เล่นและอินกับเกมมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นมีอะไรกันบ้างเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ Normal species หรือสายพันธุ์หลัก คือมอนสเตอร์พื้นฐานของมอนสเตอร์สายพันธุ์ต่างๆนะครับ เช่นถ้าพูดถึงตัวนั้นต้องสีแบบนี้ หน้าตาแบบนี้สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นมอนฮันนะครับ คุณจะเจอมอนสเตอร์หลากหลายประเภทมากๆ ซึ่งอาจจะทำให้คุณงงและสับสนกับข้อมูลต่างๆที่มันถาโถมเข้ามา ซึ่งคำศัพท์แรกที่คุณจะเจอเกี่ยวกับมอนสเตอร์ก็คือสายพันธุ์ปกติ โดยวิธีสังเกตมอนสเตอร์เหล่านี้ง่ายๆเลยก็คือ 1. ชื่อของมันมักจะไม่ยาวและค่อนข้างตรงตัวมากอย่างเช่น ราทาลอส ราเทียน ไทเกร็กซ์ หรือจินโอกาเป็นต้นนะครับ ต่อมากับข้อที่ 2 มอนสเตอร์ตัวไหนที่คุณไม่เคยเจอ หรือเพิ่งได้ต่อสู้ครั้งแรกในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับ มอนสเตอร์เหล่านั้นมักจะเป็นสายพันธุ์ปกติ เพราะหลังจากที่คุณผ่านมันไปได้ ในช่วงหลังๆของเกมคุณจะเจอสายพันธุ์แปลกๆมากขึ้นของมอนสเตอร์เหล่านั้นนั่นเองนะครับ Subspecies หรือมอนสเตอร์สายพันธุ์ย่อย คือมอนสเตอร์ที่ทำการย้ายถิ่นฐานหรืออยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่ที่ปกติของมันเป็นเวลานาน จนร่างกายเกิดการปรับสภาพกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้นขึ้นนะครับ และเกิดการแตกสายพันธุ์ออกมาเป็นสายพันธุ์ย่อยต่างๆ ซึ่งมอนสเตอร์เหล่านี้ก็จะมีพฤติกรรมหรือความสามารถที่พิเศษมากขึ้น เช่นอาซัวราทาลอสที่จะมีความสามารถในการบินที่สูงกว่า และความดุร้ายที่มากกว่าสายพันธุ์ปกติ แต่ก็จะมีstamina ที่น้อย และก็อ่อนแอกว่าเมื่ออยู่บนพื้นนะครับ หรือในบางชนิดก็จะเปลี่ยนจุดอ่อนของสายพันธุ์ปกติออกไป เช่นบรูดไทเกร็กซ์ที่จะมีจุดอ่อนคือการโจมตีด้วยธาตุน้ำแทนที่จะเป็นสายฟ้าแบบสายพันธุ์ปกตินั่นเอง โดยในเกมก็จะมีสายพันธุ์ย่อย หรือ subspecies มากมาย ซึ่ง hunter หน้าใหม่ๆอาจจะคิดว่ามันเป็นการย้อมสีและทำให้เกมสนุกน้อยลง แต่ถ้าหากลองสังเกตในรายละเอียดต่างๆ จะพบว่ามอนสเตอร์เหล่านี้มีความแตกต่างอยู่ ทั้งในเรื่องของชุดและอุปกรณ์ ที่อาจจะให้ skill หรือการป้องกันที่ดีขึ้น หรือถ้าหากคุณเป็นสายมอนสเตอร์แบบผม คุณจะรู้ว่ามอนสเตอร์เหล่านี้พอมันเปลี่ยนถิ่นฐาน ก็จะทำให้พวกมันมีการเปลี่ยนแปลง และเรื่องราวที่เปลี่ยนไปนะครับ มาถึงคำศัพท์คำที่ 3 ในหมวดของสปีชีส์อย่างสายพันธุ์หายาก หรือ rare species นั่นเองนะครับ ซึ่งความหมายก็ตรงตัวเลย สายพันธุ์หายากนั้น คือสายพันธุ์ของมอนสเตอร์ที่มีความพิเศษและปรากฏตัวให้เหล่านักล่าและนักสำรวจได้ยากมากๆ โดยต้องแยกเกมกับคำศัพท์เหล่านี้ออกจากกันก่อนนะครับ ก็จริงอยู่ว่าในเกมเราสามารถที่จะล่าหรือต่อสู้กับสายพันธุ์หายากได้อย่างต่อเนื่อง จนสามารถนำพวกมันมาทำอาวุธ หรือชุดเกราะได้ง่าย ๆนะครับ โดยสำหรับใครที่นึกไม่ออกว่าสายพันธุ์หายากมีตัวอะไรบ้าง อย่างง่ายๆที่เห็นได้ชัดเลยก็คือโกราเทียนกับซิลเวอร์ราทาลอสนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าให้พูดตามเนื้อเรื่องหรือความเป็นจริงของโลกมอนฮันเนี่ย Rare Species ถือว่าหาได้ยากมากๆ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันตัว มันถึงจะปรากฏให้เราได้เห็นสักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอสายพันธุ์หายากเหล่านี้ นอกจากจะเป็นวัตถุดิบในการสร้างชุดเกราะและอาวุธชั้นเยี่ยมแล้ว ความโหดของมันก็คือคนละโลกกับสายพันธุ์ปกติและสายพันธุ์ย่อยเลยทีเดียว ทีนี้เราก็มาถึงหนึ่งในคำศัพท์ที่จะทำให้คนงงและสับสนกันแล้วอย่าง Variant นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ต่อให้คุณเป็นคนที่เล่น Monster Hunter มาแล้วสักพัก ถ้าคุณยังสับสนหรือไม่เข้าใจความหมายของ Variant อยู่ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าคำอธิบายของ Variant ที่ Capcom เคยตั้งไว้ มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับคำศัพท์ต่อๆไปที่ผมจะนำมาอธิบายมากๆ เดี๋ยวเราลองมาดูคำจำกัดความที่ผมได้ศึกษาและสรุปมาให้ทุกคนฟังกันนะครับ โดยความหมายของ Variant มีอยู่ว่า Variant คือมอนสเตอร์ที่เกิดความผิดปกติกับร่างกาย จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และได้รับความสามารถใหม่มา ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้น จะมาจากภายในหรือภายนอกก็ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ตัวของ Variant นั้น มีความสามารถและมีความแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าตัวปกติหลายเท่า ซึ่งถ้าอธิบายเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งก็คือมอนสเตอร์ส่วนใหญ่ที่พัฒนาตัวเอง หรือพาเราออกมาเป็น Variant ได้นั้น มักจะมาจากสายพันธุ์ปกติแทบทั้งสิ้น ส่วนปัจจัยภายในและภายนอกที่ส่งผล ค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนมากๆ เช่นอารมณ์และฮอร์โมนต่างๆ ที่สามารถแปรสภาพมอนสเตอร์ปกติ ให้กลายสภาพออกมาเป็น Variant หรือจะเป็นการต่อสู้และสภาพแวดล้อม ก็มีผลได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปกันอย่างต่อเนื่องกับคำศัพท์คำต่อมาเลยนะครับ อย่างคำว่า Deviant ต้องบอกก่อนว่า Deviant เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เกิดขึ้นและอยู่ในภาค Cross และ Double Cross เท่านั้นในตอนนี้ ซึ่ง Deviant ก็คือเหล่ามอนสเตอร์ที่รอดตายจากการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็น Hunter หรือมอนสเตอร์ด้วยกันนะครับ หรือจะรอดจากสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายทำให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น คุ้นไหมครับ ความหมายมันเหมือนกับ Variant เลยนั่นเอง ตอนแรกผมก็งงและสงสัยเหมือนกัน แต่มันแยกง่ายๆก็คือคำศัพท์อย่าง Deviant เนี่ย มันคือคำศัพท์เฉพาะที่เกิดขึ้นในภาค Cross และ Double Cross เพื่อเป็นกิมมิคและสร้าง signature ให้กับภาคนั้นๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นการตีความหมายของคำศัพท์ต่างๆในมอนฮันเนี่ย อาจจะต้องดูจากภาคที่คำศัพท์นั้นๆปรากฏขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบัน Deviant ทั้งหมดที่ปรากฏตัวอยู่ในเกมก็มีอยู่ 18 ตัวด้วยกันนะครับ และถ้าถามว่ามอนสเตอร์จำพวก Deviant นั้นมีจุดเด่นยังไง เรามาดูกันได้เลยครับ อย่างแรกก็คือมอนสเตอร์พวกนี้จะมีฉายานะครับ โดยฉายาพวกนี้เนี่ยจะเป็นฉายาที่สะท้อนถึงความสามารถและตัวตนของมอนสเตอร์พวกนี้ออกมา รวมไปถึงเป็นการบอกถึงความสามารถใหม่ๆ ที่มอนสเตอร์ Deviant ได้รับมาจากการวิวัฒนาการนั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครอยากรู้ว่าตัวไหนมีฉายาอะไรบ้าง ก็ลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือมอนสเตอร์เหล่านี้จะมีร่องรอยของการต่อสู้ หรือบาดแผลต่างๆที่หลงเหลืออยู่บนร่างกายนะครับ หรือมีลักษณะต่างๆที่แปลกไป ซึ่งเกิดจากการเอาชีวิตรอดจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนั่นเอง และอย่างที่ 3 ที่ชัดเจนและเป็นเอกลักษณ์ของ Deviant ก็คือ มอนสเตอร์เหล่านี้จะมีร่างหรือโหมดพิเศษ ที่จะโยงหรือเกี่ยวข้องกับฉายาของมอนสเตอร์เหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่น Hellblade Glavenus ที่สามารถลับดาบตัวเองให้ร้อนขึ้นอีก ทำให้การโจมตีหลังจากนั้นจะสร้างระเบิดรุนแรงเป็นวงกว้าง หรือ Bolt Reaver Astalos ที่สามารถชาร์จกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น และสามารถเข้าสู่โหมด Bolt Reaver ได้ทำให้มันสามารถเพิ่มระยะการโจมตี เพิ่มความรุนแรง และมีท่าไม้ตายใหม่สุดเท่ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามอนสเตอร์ต้นแบบของ Deviant ตัวไหนมีร่างชาร์จ หรือโหมดพิเศษ ในร่างของ Deviant มอนสเตอร์พวกนี้ก็จะอยู่ในร่างสูงสุดทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จินโอก้านั้นจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีร่างชาร์จไฟ ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะอยู่ในร่างธรรมดาก่อนที่จะต่อสู้เสมอ แต่พอเป็น Deviant อย่าง Thunderlord จินโอก้าจะอยู่ในร่างชาร์จขั้นสุดยอดทันที และสามารถที่จะเรียกพวก Thunderbug เข้ามาในตัวมันได้อีก เพื่อเข้าสู่โหมด Thunderlord นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่เล่นในภาค World และ Iceborne คงคุ้นเคยกับ Temper และ Arch Temper Monster กันเป็นอย่างดีนะครับ หรือที่ใครหลายๆคนเรียกว่ามอนม่วงและมอนส้มนั่นเอง แน่นอนว่านักล่าทุกคนจากภาค World คงจะรู้ว่าการล่า Temper และ Arch Temper Monster นั้นจะ drop ของและวัตถุดิบที่ดี รวมไปถึงวัสดุในการสร้างชุดเกราะที่สุดยอด ซึ่งแน่นอนว่าการจะได้ของเหล่านี้ก็ต้องแลกมาซึ่งการเสี่ยงอันตรายกับมอนสเตอร์สุดบ้าคลั่งและดุร้าย มีหนำซ้ำพวกมันก็ยังโจมตีเราได้รุนแรงสุดๆ ทีนี้ทุกคนรู้ไหมครับว่า จุดกำเนิดหรือความแตกต่างของมอนสเตอร์เหล่านี้คืออะไร โดยการกำเนิดของ Temper Monster นั้น จะเกิดได้จากการที่มอนสเตอร์ตามธรรมชาติ ได้ทำการดูดซับ Bio Energy ไปเรื่อยๆ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ การกินอาหาร หรือรวมไปถึงการอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วย Bio Energy ก็สามารถก่อให้เกิด Temper Monster ได้นะครับ และด้วยการดูดซึม Bio Energy จำนวนมาก จึงทำให้พวกมันนั้นแข็งแกร่งและมีพลังชีวิตที่มากกว่ามอนสเตอร์ปกติ ซึ่งการเก็บร่องรอยของ Temper Monster ก็จะทำให้เราได้ข้อมูลและค้นพบมอนม่วงสายพันธุ์ใหม่ๆ ส่วนในกรณีของ Arch Temper หรือมอนส้มนั้น จะถูกค้นพบแค่ใน Elder Dragon ซึ่งพวกมันก็คือขั้นกว่าของ Temper Monster โดยการที่มีอายุขัยที่ยืนยาว และการดูดซึม Bio Energy ที่มากกว่ามอนม่วงปกติทำให้พวกมันเปลี่ยนแปลงและแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดต่างๆของตัวเองได้นั่นเองนะครับ ต่อมากับอีกคำหนึ่งอย่างคำว่า Hyper Monster นะครับ โดยในเกมภาค Cross และ Double Cross จะมี quest ที่มีกรอบรอบเป้าหมาย หรือมอนสเตอร์ที่มีควันดำตามส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งมอนสเตอร์พวกนี้ก็จะมีความคล้ายกับพวก Temper Monster คือตีแรง เลือดเยอะ ไม่เหนื่อย แล้วก็โกรธตลอดเวลา ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน quest ที่โหดมากๆในภาคนั้นๆนะครับ เพราะต่อให้ hunter ที่ไปล่าจะมีของที่พร้อมและฝีมือที่ฉกาจฉกรรจ์ขนาดไหนก็ตาม หากคุณประมาทเพียงนิดเดียว คุณก็อาจจะร่วงได้ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งความพิเศษของ Hyper Monster ก็คือ มันสามารถที่จะ drop วัตถุดิบพิเศษ ที่จะได้จากการล่าพวกมันเท่านั้น ซึ่งชิ้นส่วนเหล่านี้ก็สามารถนำไปทำชุดที่มี skill ที่แตกต่างจากชุดปกติของมอนสเตอร์สายพันธุ์นั้นๆได้นะครับ ฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นนักล่าภาค Cross และ Double Cross คุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากๆ ก่อนที่จะออกไปล่าอสูรกายเหล่านี้นะครับ แล้วก็มาถึงคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้อย่าง Apex Monster กันแล้วนะครับ โดย Apex Monster นั้นเป็นคำศัพท์ที่ปรากฏขึ้นในภาคที่ 4 นั่นเอง ซึ่งเชื่อว่า Hunter หลายๆคนคงรู้จัก หรือไม่ก็เคยเห็นหน้าเจ้ากอมากาล่าจากหนังที่ผ่านมาหรือเกมมาบ้างแล้วสินะครับ โดย Apex Monster นั้นเป็นผลพวงจากการที่มอนสเตอร์ต่างๆ ได้ทำการติด Frenzy Virus จากกอมากาล่า ซึ่งก็จะทำให้พวกมันบ้าคลั่งและโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ซึ่งในโลกของ Monster Hunter ก็มีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สามารถเอาชนะ Frenzy Virus ทำให้พวกมันสามารถใช้ประโยชน์จากไวรัสของกอมากาล่าได้อย่างเต็มที่ และทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ โดย Apex Monster นั้นจะโจมตีได้รุนแรงมากๆ และทุกๆการโจมตีของพวกมันก็จะทิ้ง Frenzy Virus ไว้ตามทางอีกด้วย มีหนำซ้ำ ผิวหนังของพวกมันก็แข็งและทนทานขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ต้องใช้ไอเทมเฉพาะในภาคที่ 4 ต่อสู้กับมอนสเตอร์พวกนี้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคำศัพท์ใน Monster Hunter ใน EP แรก หวังว่าจะช่วยไขข้อข้องใจหรือข้อสงสัยของ Hunter แต่ละท่านได้มากขึ้นนะครับ ไว้ถ้ามีคำศัพท์อะไรเพิ่มเติม หรือผมสามารถรวบรวมได้มากพอที่จะทำเป็นคลิป ก็จะทำให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง DemuttiO ด้วยนะครับ ไว้พบกันใน EP ถัดๆไปนะครับผม วันนี้ขอลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีครับ